เราก็จะมาทำน้ำจิ้มอาจาดนะคะ ผักที่ใช้ก็จะมีแตงกวา1ลูกค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หอมแดง 2-3 หัว แล้วก็พริกสดอีก 3 เม็ดค่ะ ผสมน้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำส้มสายชูอีก 5 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ตวงมาแล้วนะคะ นำขึ้นตั้งไฟเคี่ยวให้ละลายค่ะ พอเราพักไว้ให้เย็นก็เทใส่ลงในถ้วยผักที่เราเตรียมไว้นะคะ เพียงเท่านี้ก็ได้น้ำอาจาดไว้ทานกับหมูสะเต๊ะ ขนมปังหน้าหมู หรือว่าของว่างได้อีกหลากหลายเมนูเลยค่ะ ยังไงลองทานกันดูนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆของช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้านทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ